วันนี้เรามารีวิวตัวกระเป๋า PGYTECH นะชื่อรุ่น OneGo Backpack เป็นกระเป๋าที่แบบว่าพรีเมียมสุดๆเลย ดูดีมาก คือหนังมันเป็นแบบเป็นเหมือนแบบ PU อะแต่ว่ามันจะ coating แบบด้านๆ
อืม
แล้วก็เรียบๆ มันๆ หน่อย ความจุของมันคือ 18 ลิตร ไม่ใหญ่มาก
อืม
อ่ะเอาตรงๆเลย เห็นครั้งแรกเนี่ย
อืม
คุณก้าวรู้สึกถึงอะไรไหม
<laughs> คุ้นเคย
สำหรับคนที่ดูกระเป๋ากล้องมาเยอะอาจจะแวบแรกอาจจะรู้สึกนึกถึงอีกแบรนด์หนึ่ง
อืม
ที่เป็น everyday backpack
every day
ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะข้างในอ่ะเพียงแต่ว่าลักษณะของทรงลักษณะของการเปิดอะไรอาจจะมีความละม้ายอยู่บ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ให้ดูละกันว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม
กระเป๋าเนี่ยมันจะมากับแพ็กเกจที่แบบว่าค่อนข้างแบบพรีเมียมเลยนะ พอเปิดมาก็คือแบบเรื่องของการดีไซน์การทำแพ็กเกจประสบการณ์เนี่ยคือแบบพรีเมียมแล้วอะคือบางคนอาจจะรู้สึกเอ้ยมันแบรนด์จีนอะไรเงี้ยคืออันนี้บอกเลยว่ามัน
อืม อืม
look มันไม่ใช่ละ
เหมือนเป็นแบรนด์จีนที่ดูแบบอีกเกรดหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูวัสดุก่อนวัสดุ
อืม ภายนอกก่อนค่อยๆไล่ไป
วัสดุเนี่ยจะเป็นแบบกันน้ำหมดเลยนะนี่อันนี้ให้เห็นด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังที่แบบว่าดูด้านๆอ่ะมันจะเป็นหนัง PU อ่ะ
อืม อืม หนังเนื้อด้านนะเออเรียบๆดูด
ใช่
ี
แล้วก็ซิปเนี่ยก็จะเป็นแบบซิปกันน้ำหมดเป็นซิปของ YKK พูดง่ายๆคือบอลใช้ปุ๊บมันก็กันน้ำทั้งใบละแล้วก็เนี้ยเขาก็จะใส่ detail มา
อืม เนี่ยอันนี้เนี่ย จะเป็นยี่ห้อ PGYTECH ตัวจับซิป
ด้านหลังจะมีที่บุบุอย่างนี้วัสดุที่เขาเรียกว่าเป็น Air Fiber
อ่า
ซึ่งพอเขาใส่เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มันจะช่วยคือว่าเนื่องจากมันเป็นโปร่งๆแบบนี้มันทำให้อากาศมันถ่ายเท
อืม ถ่ายเท อ่ะมันดูเนี่ย
ได้ดีขึ้น
ดูความโปร่งตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีรูรู
แต่อันนี้พูดตรงๆนะ
อืม
ไอ้พวกเนี้ยใช้เมืองไทยนะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะ
ทำไม
ไม่ว่าใบไหนก็หลังเปียก
ร้อน เอาอย่างน้อย
<laughs> ไม่ว่าจะรุ่นไหนผม
อย่างน้อยใส่มาให้ไง
ก็ช่วยลดแต่ว่าเอาจริงๆก็เปียกแฉะเหมือนกันถ้าเดินถ่ายกลางแดดด้านหลังเนี่ยเขาก็จะแบบมีช่องอันนึงเอาไว้ให้มันแบบเป็นโฟลว์อากาศอะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนที่แพดรองบ่าเนี่ยอันเนี้ยผมชอบบอกก่อนว่าอันเนี้ยผมใช้มาประมาณ2อาทิตย์ละแบกจริงแบกจังแบกไปเที่ยวต่างจังหวัดมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างเงี้ยอืม อ๋อไม่น่าดูไหลลู่ๆนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
แผ่นเนี้ยนุ่มมากบอกเลยแล้วแบบมันไม่บาดถ้าจับดูจะรู้สึกถึงความแบบนุ่มอ่ะเนี่ยเขาใช้วัสดุแบบนี้
อืม อืม นี่อันนี้เป็นวัสดุที่ใส่ไปที่ สายเนี่ยนิ่มๆเนี่ยอ่ะ
มันมีความเป็นแบบยางๆอะนะ
เนี่ยเออ
คืออันเนี้ยบอกเลยว่าใช้เป้มาผมว่าอันเนี้ยนุ่มสุดละ
จับแล้วรู้สึกนิ่มเลย
อันนี้นุ่มจริงอันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องมาช่วยกันนิดนึงเพราะว่า
อืม
มันแลกกับว่ากระเป๋าใบนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะในขณะที่มันจุได้
อ่า
18 ลิตรแต่ว่าน้ำหนักมันเนี่ยถ้ารวมพวกแผ่น
18ลิตร
divider ที่เอาไว้เป็นแบบ partition เนี่ย
กันอืม
มันหนักถึง 2.2 กิโลก็ต้องแลกกับมันนิดนึงเพราะมันแลกกับวัสดุที่แบบค่อนข้างพรีเมียมอ่ะ
อืม
วัสดุเขาข้างในแบบพรีเมียมหมดเลย
ก็คือเวลาใส่ของก็อย่าโหลดมากเอาเท่าที่เขาให้ใส่ได้ไม่ต้องอัดเยอะไม่งั้นจะหนักเกินไป
ใช่แล้วก็เอามือจับก่อนละกันมีทั้งหมด3จุดนี่มือจับก็ละไม้คล้ายแบรนด์นั้น
อืม ที่รู้จัก
ก็คือเป็นลักษณะแบบเอ้ยแบบมัน
เป็นมือจับที่มันจับถนัดมือแล้วก็มีความหนานุ่มแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดูโดดเด่นเวอร์เกินไป
นุ่มใช่ แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะแบบเวลามันวางอยู่กับพื้นน่ะเราสามารถคว้าจับ
อืม คว้าได้เลย
ได้ค่อนข้างแบบดีเลยเช่นเดียวกันกับข้างๆก็มี2ด้านเลยสำหรับเวลาเราอยู่เงี้ยเราก็สามารถถืออย่างนี้ได้
ข้าง คว้าอย่างนี้ก็ได้มีอย่างนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้
ก็มีคือคว้าได้ทั้ง2ด้าน นี่เลยให้เห็นอีกอันนึงอันนี้ใส่นี่ได้นะไอตัวคันชักล้อลากอ่ะเราก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเวลาเราเดินทาง
ไอ้ล้อลากใช่ไหม อ๋อเสียบแนวนี้โอเค
เสียบเข้าไปเวลาเราเดินทางเนี่ย
แผ่นใหญ่อย่างนี้เลย
ใช่ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยทั้งแผ่นนะก็จะแบบว่าอยู่กับกระเป๋าตัวล้อลากของเรานะไม่ต้องแบบสะพายไปด้วยเพราะว่า
อืม อืม ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักเวลาเดินทางประมาณนั้นแล้วก็ข้างๆแอบให้ดูช่องอันนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยอยู่ข้างหลังละ
ให้ได้มากที่สุด ไหนนะ
ด้านนี้มีช่องซ่อนนิดนึงเนี่ยมันจะอยู่หลังนี่
อ๋อมีช่องซ่อนตรงนี้อีกเหรอ
อยู่ติดแผ่นหลังเราเนี่ยมันจะเป็นช่องซ่อนเข้าไปประมาณเนี้ย
เออ เท่านี้ได้
ประมาณนี้ครึ่งเนี่ยก็คือมาถึงนี่เลยนะ
โอเคประมาณนี้
ถึงประมาณ ประมาณนี้
ข้างเดียวใช่ป่ะมีช่องข้างเดียว
ข้างเดียวข้างเดียวแต่ว่าผมบอกก่อนงี้ช่องซ่อนเนี่ยมันแน่นนะแต่ว่ามันไม่ลึกลงอ่ะ
มีซิปไหม
ไม่มีซิปอะไรเลยเพราะนั้นไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดด้อยที่แบบมันแบบอาจจะ
ไม่มีซิปด้วย ต้องระวังหน่อย
ระวังอาจจะหล่นง่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันค่อนข้างแน่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าลึกลงไปอ่ะ
น่าจะเหมาะกับอะไรที่ไม่ได้หนักเป็นแผ่นไม่ได้หนักเสียบไว้ก่อนซ่อนไว้
ใช่ใช่เสียบระหว่างเนี้ยได้แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ค้างพาสปอร์ตเนี้ยเสียบค้างแล้วเดินทลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม เออ หรือโทรศัพท์อะไรอย่างนี้อาจจะ
ไม่เหมาะแล้วก็ เอาที่สายสะพายก่อนละกันเห็นจากด้านหลังละสายสะพายอย่างที่ว่าค่อนข้างหนานุ่มให้สะพายให้ดู อันเนี้ยผมสูง180สะพายขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เออ เหมาะกับทรงผมด้วยดูเหมือนนักเรียน
นะ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
ดูโอเคดูโอเค
โดยกระเป๋าเนี่ยเขาเป็นทั้งกระเป๋ากล้องเป็นกระเป๋า everyday
Everyday bag
use เป็น everyday backpack ก็ได้เป็นกระเป๋าแบบไปเที่ยวเดินทางเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้อะไรเงี้ยใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่แท็บเล็ตได้แล้วก็ไอตัวสายเนี่ยก็สามารถรูดง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อืม อ่า
เวลาปลดเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีให้ดัน
อ๋อนี่ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้แบบดันขึ้นเวลาจะปรับให้ยาวหน่อย
ใช่ ใช่
แล้วก็ใช้มือตรงนี้ลาก
ค่อนข้างรูดง่าย
เพื่อปรับสั้น
ค่อนข้างรูดง่ายเลยอันเนี้ยแล้วก็ตัวนี้เอาไว้มัดได้สมมติเราอยากเก็บสายเนี่ยเราก็จะมัดมัดมัดก็ได้
เออมียางยืดมัดสายให้เรียบร้อย
แล้วยางเขาจะอยู่ตรงปลายเขาก็เอามัดเข้าไปแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบมัดนะเขาปล่อยมันไว้ไปก็ได้เนี่ยถ้ามัดเข้าไปมันก็จะเป็นตุ้มๆอยู่อย่างนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเขาก็คือตัวนี้ chest strap เขาเนี่ยมันจะเป็นฮุกแบบนี้
เนี่ยมันดูมีสองหัวนะเนี่ยเนี่ยมีหัวข้างหนึ่งหัวอีกอันหนึ่งแล้วก็มีสายเหมือนปรับความยาวได้ใช่ไหมตรงเนี้ยเออทั้งสองด้านเนี่ยเออ
ที่จริงอันเนี้ยเรา ใช่ใช่ก็ปรับยืด เนี่ยปรับยืดไปแต่อันนี้ไม่ใช่ยางยืดนะ
เออ
แล้วก็อันที่แปลกเลยคืออันนี้แหละ
คือรูตรงนี้
มันเป็นยางๆแล้วใช้สอดเข้ารู
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเป็นแบบให้กระชับอก
ใช่ก็เหมือนพยายาม ดีไซน์ให้มันแตกต่าง
แล้วก็กระชับไปปรับขนาดได้ตามอกใครอกเล็กอกใหญ่
ใช่ประมาณนี้เนี่ยก็สามารถรูดได้แล้วเวลาไม่ใช้ก็เก็บ เนี่ย
เอามาเก็บไว้ข้างเดียวกันอย่างนี้
ใช่ก็เก็บข้างเดียวกันได้
อ๋อ มันก็จะดูแบบไม่ได้เกะกะอะไรมากมาย
ใช่แล้วก็แบบมีที่แบบฮุกตรงเนี้ยมีสายเอาไว้ฮุกอาจจะใส่ไอ้พวกไฟกระพริบจักรยานอะไรเงี้ยก็ได้หรือจะฮุกข้างบนนี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็แบบมีทำที่ฮุกมีสองด้านอะไรเงี้ยส่วนนี้เป็นป้ายโลโก้เขาเป็นแบบ low profile หน่อยประมาณนี้นะโอเคอันนี้ก็คือสาย
ตัวสายมีการให้ใช้กระจุกกระจิก
ใช่
ได้แล้วก็สายสะพายสบาย
ถัดไปเอาช่องรอบๆก่อนละกันเพราะว่าช่องข้างในเดี๋ยวเหนื่อย
ช่องรอบๆเอานี่ก่อนช่องใส่โน้ตบุ๊กเป็นซิปชิด
ซิปชิดนะเป็นแบบว่ากันน้ำ
แล้วก็ เปิดมา
ให้ดูข้างในนี่
หูสวยนะ
วัสดุข้างในเขาจะเป็นผ้านุ่มๆอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาจะมีตัวยกให้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเอาไว้จับแล้วดึงขึ้นมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสมมุติว่าเรามี MacBook ไม่ใช่สมมติสิ
เฮ้ยสีสวยอะสีสวย
เราเอา MacBook เนี่ย
หน้าจอเท่าไหร่14ป่ะ
13 MacBook Air ตัวล่าสุด13
13
นิ้ว
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปใช่ไหมแล้วเวลาเราอยากจะใช้ใช่ไหมเราก็ยกขึ้นมาอย่างงี้
อ๋อมันก็จะอันนี้ขึ้นมาเราก็ไม่ต้องไปกึกกักกึกกักกึกกัก
ใช่ หรือจะอยู่ด้านนี้ก็ได้แล้วก็ใส่แท็บเล็ตอีกอันหนึ่งแล้วก็ดันเข้าไปก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะบางทีมันจะยัดเข้าไปแล้วอยู่ล่างไง
อ๋อ
มันจะไหลลงไปข้างใน
แล้วพอเราก็ต้องเอามือแทรกลงไปก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็เหมือนแบบว่าช่วยยกขึ้นมาเลย
เป็นลิ้นเป็นลิ้น
ประมาณนั้นแล้วก็นี่แอบ detail นะครับ
ใส่ปากกาได
ใส่ปากก้า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใส่ Apple Pencil อะไรเงี้ยได้เลย
อ๋อ
นะ
ต้นโอก เอ้ยไฮโซ
เกิดใครแบบไม่ได้ใช้เคสแบบ
ไม่ได้ใช้เคสแบบใส่ปากกาได้ก็เสียบตรงนี้ได้
เนี่ยเนี้ยบคือจริงๆบอกเลยแล้วแบบวัสดุนี้ไม่อยากจะบอกเลยว่าคือแบบใครบอกเฮ้ยจีนอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ
ดูดีนะดูดีกว่า
คืออันนี้บอกเลยว่าดูดีกว่าแบรนด์ฝรั่งอีก แล้วก็โน้ตบุ๊กเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย น่าจะถึง15ได้นะเพราะว่าอันเนี้ย13เนี่ยมันลงไปลึกขนาดนี้เลย15 เนี่ยน่าจะได้
ก็น่าจะขึ้นมาได้อีกมันจะกว้างอีกไหมคุณบุ๊ก
แต่ต้องเป็นเอา Ultrabook
คือหมายความว่ามันจะมาข้างๆนี้อีกสักหน่อยนึง
ได้ผม 13เนี่ยชัวร์ๆแต่15เนี่ยดูในสเปคเราไม่เห็นระบุลองเช็คจาก dimension เอาละกัน
วัดเอาวัดเอา
ประมาณเพราะว่า15แต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากันอีก
อืม
ประมาณนี้แต่13เนี่ยชัวร์อยู่ละนะโอเคอันนี้คือด้านหลัง
อืม อันนี้คือช่องใส่แกดเจิตนะโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
ค่อนข้าง ใช่
อืม
ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้ อันเนี้ยเป็นจุดด้อยเลยเอาจุดด้อยก่อนจริงๆเรียกว่ามีหลายๆใบแหละกระเป๋าเป้กล้องที่ผมไม่ชอบก็คือว่ามันตั้งไม่ได้
อ่า อ๋อ
ไอเนี้ยตั้งแล้วมันจะหน้าคว่ำเพราะนั้นใครที่แบบว่าเป็น
ก็เหมือนกันใช่ไหมตั้งไม่ได้
criteria ในการเลือกกระเป๋ากล้องก็อาจจะต้องพิจารณาจุดนี้นิดหนึ่งว่า
อืมว่ามันตั้งไม่ได้นะ
มันต้องพิงอ่ะ
อ่ะมันต้องอย่างนี้ ทรงนี้ <laughs> ไม่ศูนย์นี่กำแพงอะ
ใช่หรือจะความปกติผมก็จะพิงอะไรเข้าคว่ำหน้าไว้ก็ได้
ต้องอย่างนี้ เอาหน้าไปอย่างนี้ไว้พักพัก
<laughs> เป็นคนเอาหน้าพิงกำแพงไว้เครียด
พัก <laughs> ก็ว่าเขาน่าจะทำด้านหน้าอยู่ตรงนี้ซะเลยเนาะ
เออ แต่ว่ามันมีเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้ไม่อาจจะไม่เรียกเหตุผลอ่ะเรียกว่าความจำเป็นที่เขาเป็นกลายเป็นทรงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวให้ดูจากข้างในแต่ว่าอันนี้บอกก่อนเราก็จะรีวิวบอกหมดเนาะข้อดีข้อด้อยอันนี้เพราะว่าอันนี้ไปใช้มาอย่างที่ว่า2อาทิตย์เราก็จะแบบเข้าใจมันค่อนข้างเยอะ
อืม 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 อืมอืม ใช่ ก็คือบางคนไม่ได้แคร์ก็ไม่เป็นไร
ใช่มันอยู่ที่
แต่ถ้าบางคนแคร์ก็มีจุดนี้ด้วยนะ
ข้างๆกระเป๋าข้างเนี่ยค่อนข้างใหญ่ใส่ขากล้องได้
ด้านข้างให้ดูด้านข้างหน่อย
มี2ข้างเลยนะลักษณะเดียวกัน
มียางยืดตรงนี้ด้วยเอาไว้ให้แบบใส่ได้ก็ยืดหยุ่นได้เราใส่ขวดน้ำนะ
ขวด tumbler อย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้สบายๆเลยอันนี้ดีมาก
โหใส่แล้วดูเข้ากันเข้ากันน่ะซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะแล้วก็ซื้อขวด S-Bit นี้อันนี้ขนาด
ใช่ แก้วเอสบิทนะ
1,000 มิล
มิลลิลิตร
ดูดีใส่แล้วความสูงมันโอเคด้วย
ใช่ใช่สีเข้ากันสุดๆแล้วอันเนี้ย work จริงเพราะว่าผมใช้แล้วแบบว่าเสียบขวดน้ำลูกอันหนึ่งขวดน้ำพ่ออันหนึ่งไปไหนมาไหนได้สบายจริงๆเหมาะมาก
นะ คนมีลูกแล้วนะคะก็ดู น่าสนใจ
แล้วก็
เดี๋ยวให้ดู strap ก่อนที่ว่ามี strap นี่อันนี้ strap ที่อยู่ในนี้นี่หน้าตา strap ก็จะเป็นแบบนี้
strap เนี่ยเดี๋ยวไหนๆดึงมาแล้วเราเล่าให้ฟังเลยมันเอามาคาดตรงนี้ได้
นี่ตรงนี้จะมีหูนะตรงนี้จะมีหูนี่อย่างนี้ก็เอา
มันเป็น ฮุกงี้
strap มาเกี่ยว ใช่ไหม
เกี่ยวไว้เนี่ยแล้วก็ดึง
ดึงปรับขนาดได้
อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเอาไว้ใช้ล็อก
ล็อกขาตั้งแบบนี้
ใช่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูอันนี้เนื่องจากมันใหญ่เราลองใส่เข้าไป
คุณบุ๊กเสียบเลย
ทั้งหมดเลยก็ได้ไหม
ก็ใส่ได้นะอันนี้ขาตั้งซีลุย
เราโหด
T005
รัดอย่างนี้เลยก็ได้ นี่
อย่างนี้แล้วเราก็รัดปรับ
เนี่ย
ก็จะเรียบร้อยแล้วก็อยู่ตัวด้วยเป็นลักษณะนี้
สองฝั่งเหมือนกัน
ดูไม่กระดึกกระดึกด้วยเนาะดูแน่นดี
สองฝั่ง
ด้วยความที่มันแบบรัดได้อะตรงเนี้ย
ใช่ ใช่หรือถ้าใหญ่หน่อยเรา
เราก็ปลดให้มันหลวมหน่อย
ก็ใส่ หรือเราอาจจะใส่ไม่ต้องใส่ทั้งหมดอ่ะใส่แค่บางขา
สองขาเสียบอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ประมาณนั้น
เราก็รัดให้มันกระชับ
ได้เหมือนกัน
นี่มันก็อยู่
นะ
อันนี้ดูใช้ง่าย
ข้อดีเนี่ย ของทรงเงี้ยมันดีต้องบอกว่าไอ้กระเป๋าข้างบางรุ่นเนี่ยที่มันแบบไม่ขยายได้ขนาดเนี้ยเวลาใช้งานจริงอ่ะใส่ขามันใช้พลังเยอะเหมือนกันนะรุ่นเนี้ยพอแบบลองใช้แล้วมันยัดได้เยอะอ่ะง่ายในการแบบเอาขาใส่อะไรเงี้ย
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นปกติถ้าเป็นแบบที่กระเป๋าเล็กหน่อยมันต้องแบบกางขาตรงนั้นก่อนลองยัดเข้าไป2อัน
แล้วก็รัดอันนี้เอาสายมารัด <laughs> ก็จะเหนื่อยๆนิดนึง
<laughs> สองอะไรเงี้ยแต่พอมัน ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันสะดวกดีอันนี้ก็เก็บเข้าไปได้สองฝั่งเหมือนกันเลยนี่ฝั่งนี้
หน้าตาแบบนี้
กับฝั่งนี้ เหมือนกัน เป๊ะมีสายเหมือนกันด้วย
มีสายเหมือนกัน
ขึ้นมาล็อกวันนี้ได้เหมือนกันด้วย
นี่อย่างนี้ก็ล็อกได้ที่ ฝั่งนี้เหมือนกัน
ใช่
โอเค
เวลาดึงต้องใช้พลังนิดนึงนะต้องบิดอ่ะบิด เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไป
แล้ว เสียบไว้ถ้าไม่ใช้
อันนี้คือกระเป๋ารอบนอกเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ส่วนเมนละ
ข้างหน้าตรงนี้มีเห็นมีอะไรเนี่ย
ไม่มี <laughs> อันนี้แค่ดีไซน์
อ๋อแค่ดีไซน์โอเค
แค่ดีไซน์
ไม่มีช่องข้างหน้าเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
โอเค
เอาให้ใช้ Quick Access คือตัวนี้ไงตัวช่องซ่อนอ่ะ
อ๋อ
เป็นแบบว่าเหมือนเก็บอะไรง่ายๆบัตรรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นทีนี้มาสู่ด้านบนอันเนี้ยเขาใช้ที่ล็อกของ
กระจุกกระจิก
Fitlock ซึ่งเป็นพวกทำ accessory ของเยอรมันอ่ะที่มันทำไอ้ตัว magnetic lock ถ้านึกออกนึกถึงตัว
กระเป๋านี้อืม
Need R1 R0 แล้วเนี่ยที่มันจะแบบปุ๊บแล้วมันกรึบเข้าไปเลยอะแต่ว่าอันนี้เป็นอีกตัวนึงแต่ของแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นแบบดึงลงมาอย่างนี้
อืม กรึบ
ดึงปุ๊บแล้วดึงขึ้นเนี่ย
อ๋อ
แล้วเวลาปล่อยเข้าไปมันก็แบบเข้าเลย
อ๋อ
work มันจะเรียกว่า snap pull
อ่า
เนี่ยก็คือว่าดึงออก
อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวที่ล็อกเป็นตรงนี้
ใช่
เวลาปิดมันจะองศาพอดีเลยค่ะ
ใช่แต่ว่าบางทีถ้ากระเป๋าเราใส่ดันๆใหญ่ๆก็อาจจะต้องหาจุดนิดนึงแต่ถ้ามันแบบไม่เนี่ยมันก็แบบได้เลย
อ่า อืมอืมดูสะดวกดีเนาะ ดูสนุก
แล้วว่าเสียงมันดูแบบกึบกับมันดูแบบ
<laughs> เออกรึบกรับกรึบกรับ
เหมือนพวกเยอรมันมันชอบดีไซน์เสียงให้มันดูแบบ
ให้มันมีเสียง
ให้มันเสียงมันดูแบบ นะเหมือน
มีอะไรให้รู้สึกว่าเอ้ยมันปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ประมาณ
อ่า
แล้วก็อันนี้เขาแอบดีไซน์การ protect ผลแอบเปิดไว้นิดนึงเนี่ยพวกซิปข้าง
อ่าตรงนี้ใช่ไหมอ่า
นี่ซิปข้างเนี่ยที่เอาไว้แบบเป็นช่องเอากล้องออกอ่ะ
อืม อ่า
เขาให้เราเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้ปึ๊บกันคนมาแอบเปิด
เปิดแบบเร็วๆอ่ะ
อย่างเงี้ยเกิดใครจะมาแอบอยู่เราเนี่ยเอ้ยมันก็จะต้องแบบค่อยๆถอยออกมา
อ่า ก็เปิดยากนะ อืม
ถอยออกมาก่อน อันนี้คือสมมุติเราขึ้นรถไฟฟ้านะขึ้นรถไฟฟ้าแบบที่เราไม่ได้เอาเป้ลงหลังแต่จริงขึ้นรถไฟฟ้าเขาอยากให้เอาเป้ไว้ข้างหน้านะคนแน่นๆเนี่ยพยายามเอาเป้ไว้ข้างหน้าแต่ถ้าแบบคนโล่งๆก็อันนี้แล้วแต่ประมาณนี้ก็มี2ฝั่งเลย
อืม วิธีใช้งานแบบเดียวกัน
เหมือนกันใช่ก็
ก็คือสอดเข้าไปในรู
กันได้แล้วก็2ฝั่งนี้เป็นการ access เข้าหาของข้างในของเราได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดได้ทั้งคู่
เพราะฉะนั้นใครถนัดด้านไหนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วทีนี้จุดนี้จะแตกต่างจากอีกแบรนด์หนึ่งถ้านึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดอันใหญ่ ทั้งวงแต่อันเนี้ยสังเกตดูเขาจะ
อ่า เขาเปิดเล็กๆอืม
เปิดอัน เล็ก อันนี้นี่ทั้งฝั่งอันเนี้ยจะแตกต่างจากอีกแบรนด์หนึ่งที่มันอาจจะรูปทรงคล้ายๆกันนะ
อืม อืม
ก็เปิดออกมาอย่างนี้ได้ปึ๊บ
อืม นี่ข้างในสวย
ข้างใน ดูดีเนี่ย
สีสวยอ่ะ
ผ้าเขานุ่มและนี่ที่ใส่ช่องใส่
น่าชอบสีแบบนี้มากเลยอ่ะ
ปากกา นู่นนั่นนี่นะเนี่ยใส่แบบรัดนู่นรัดสายได้สมมติเรามีพกสายอะไรเงี้ยสายพวกแบบสายชาร์จสายอะไรเงี้ยก็ใส่รัดได้
อ่า อ่า เสียบไว้ได้อืม
นี่ในนี้มีช่องนี้อันนี้ผมชอบมากเลยอันนี้ดีไซน์แปลกใหม่ของแท้เลยแบรนด์อื่นใช่ไหม
อ่า
แบรนด์ที่เราคุ้นเคยเขาอาจจะมีเป็นเย็บได้เพื่อให้เราต้องรู้ว่าอันนี้ใช้แล้วไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาทำ
อ่า เออเออ
magnet
เออ
ถ้าเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
มันถ่านหมดแล้วเราปิดเป็นแดง
อ๋อนี่ magnet อย่างนี้อ๋อมีนี่สองหน้าคุณบุ๊ก
อันนึงแดงอันนึงเขียว
อันนี้คือแดงอันนี้คือเขียวสมมุติอันนี้แบตหมดละโอ้ยเราก็ปิดไว้อย่างนี้
หรือว่าตัว Memory Card ก็ได้ตัวไหนใช้เสร็จแล้ว
แสดงว่ามันมีเหล็กอยู่ในนี้เหรอ
ตรงเนี้ยมีเป็นวงเหล็กเล็กๆอันนึง
อ๋อมีวงเหล็กอยู่ตรงนี้นะ
แต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะเรื่องหนึ่งว่าพวกการ์ดอ่ะ
เออมันจะมีผลไหมใช่ไหม
อันนี้ผมบอก
การแถบแม่เหล็ก
ตรงว่าไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เขาดีไซน์มาเป็นแบบนี้มันก็เก๋ดีผมก็เอาไว้ใส่พวกเนี้ยพวกที่ชาร์จไอ้พวกแบตอ่ะ
อืม อืม อืมหรือว่าเก็บของอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้บัตรนู่นบัตรนี่พาสเตอร์
บัตรอะไรนู่นนี่ อันนี้ของส่วนตัว
เก็บเข้าไป
<chuckles> หยิบออกมาเฉย
ใช้จริงไงใช้จริงใช้จริงอ่ะ
<chuckles> โอเค
อีกอันนึงที่เขาบอกอันนี้เอาไปใช้ได้อ่ะคือเอาไว้ขันพวกประแจพวกที่แบบว่าเป็นแบบสมมุติว่าเรา
อ่ะ เออ อ๋อ ตูดกล้อง
ตูดกล้องอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าดีไซน์ว่า
ขันได้เหรอมันไม่ใหญ่ใช่ไหมเท่าเหรียญ
ก็เขาดีไซน์ก็หารุ่นที่มันใช้ได้
เท่าเหรียญเท่าเหรียญนี่นี่
เท่าเหรียญเท่าเหรียญ
นี่ความหนาอย่างนี้
พวกแบบว่าประแจต่างๆเนาะ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยก็สามารถเอาไว้ใช้ฉุกเฉิน
อืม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 
ได้ประมาณนี้อ่ะแปะเข้าไปได้เนี่ยก็จะมี 3ช่องนะแล้วก็อีกช่องนึงก็เป็นช่องเล็กๆหน่อยเอาไว้เก็บสัพเพเหระของเราได้เลย
อืม อ่า ช่องเล็กอีกเนี่ยที่อยู่ตรงนี้
เนี่ยก็จะมีของเยอะนิดนึงนะพอดีใช้จริง
อืมอืมเออเก๋เก๋ดี
เนี่ย ก็อย่างที่บอกคือช่องเขาเยอะอ่ะมันก็เลยแลกกับน้ำหนักนิดนึง
สีสวยอ่ะอันนี้ยังติดใจสีอยู่
อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะไม่เหมือนกันนะเปิดให้ดูปึ๊บ แล้วบอกเลยว่าซิปอันเนี้ยรูดง่ายมาก
อืม
คือแบบว่าเนี่ย คือถึงมันจะเข้าโค้งอ่ะแต่มันก็ค่อนข้างง่าย
อืม อืม
นี่ไม่มีพวกที่เก็บปากกาอะไรแล้วนะ
เออไม่มีช่องเก็บปากกาอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นแบบช่อง
ไม่ได้มีแม่เหล็กอะไร
3 ช่อง
เอ้ยนี่ใส่ไปได้มือหนึ่งเลยเนี่ยทั้งมือเลยเนี่ย
ใช่
ไหนลอง test ซิอาใส่ Mate 20X
ต้องใส่ในนี้เลยเหรอซ่อนกันขนาดนี้อ๋อ
ลองดู <chuckles> ลองใส่ให้ดู Mate 20X ไซส์มันเป็นโทรศัพท์หน้าจอใหญ่คุณบุ๊ค นี่ใส่เคสด้วยก็ยัดเข้าไป
แล้วผ้ามันนุ่มไง
อืม
ผ้ามันนุ่มอ่ะก็เรื่องแบบกันขูดขีดอ่ะ
อืม อ
มั่นใจืได้แล้วตรงนี้มันก็จะแบบว่ามีความแบบ
ม ช่อง อืม
ดันๆได้นิดนึงอ่ะสมมติอยากจะต้องใส่อะไรยัดๆเข้ามาหน่อยก็พอได้นะ
เออเออ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่ดี
อืม
ของเขาแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในบางคนน่ะก็จะไม่ชอบการที่มันมีซิปแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าอยากจะเปิดแล้ว access ง่ายๆ
อ๋อ
ถ้าสังเกตอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยรุ่นแรกเขาจะมีแต่รุ่นหลังเขาถอดออกอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอันนี้ก็คือการเปิด
เขาเอาออกไม่ อ่า
ของเขาถัดไป
อันนี้เรื่องของการเปิดอยู่ นี่แค่เรื่องการเปิด
ใช่คือปกติเนี่ยเวลาเที่ยวอ่ะเราจะชอบการเปิดจากข้างๆ
อืม
เพราะมันสะดวก
อืม
เปิดพวกแบบข้างๆเงี้ยแล้วเนี่ยเวลาเปิด ข้างๆมันก็แบบ access ถึงเร็วแล้วก็ค่อนข้างช่องค่อนข้างใหญ่หยิบของได้ทั้งกระเป๋าอะแต่ในขณะเดียวกันสมมุติว่าเราทำงานอะอย่างผมอะบางทีต้องพกของแบบไปรีวิวใช่ไหมแล้วบางทีมันก็ไปถึงที่ก็ที่บ้านแหละแต่ว่าคนละชั้นกัน
อืมอืม <laughs> อ๋อต้องเดินขึ้นบันได
เรานอนขึ้นแล้วไปถึงปุ๊บใช่ไหมการที่เราจะต้องมาเปิดช่องเงี้ยมันก็จะแบบว่าหาของยากแต่ใบเนี้ยเขามีฟีเจอร์นี้ที่แบบว่าเรารูดพลืดอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบะออก
เปิดหมดเลย
นี่อันเนี้ยผมก็ลงมาถึงชั้นล่างใช่ไหมสมมติเราไปสตูดิโอไปถ่ายรูปที่สตูดิโอแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้เปิดจากข้างๆแล้วเพราะใช้เปิดจากข้างๆเวลาอยู่ในสตูเราคงไม่แบกกระเป๋าไว้แล้ว
อ๋อ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
เดินเถอะแล้วก็แบกออกเงี้ยแล้วเราก็
แบะออกไว้แล้วก็หยิบอะไรก็หยิบอืมอืม
เปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ย มันมีกระเป๋าที่เป็นแบบเนี้ยเยอะนะที่มันเปิดช่องเล็กๆข้างๆกับเปิดแบะออกมาจากข้างหลังแต่ว่าในตลาดเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีรุ่นไหนที่ช่องข้างเนี่ยใหญ่เลเวลนี้
อืม
และเปิดแบะด้านหน้า
อืมส่วนใหญ่จะเปิดข้างหลัง
ไม่มี เปิดข้างหลังแต่ว่าถ้าเปิดข้างหลังได้ข้างๆก็จะเล็กๆแค่เอากล้องออกได้แต่ว่าไม่สามารถ
อ่า เออ
access เลนส์พร้อมกล้องได้
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าเปิดข้างๆก็ access เลนส์และกล้องได้ เปิดข้างหน้าก็ได้อันเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นรุ่นอื่นมีนะ
อืมอืม อืมแล้วก็การเปิดข้างหน้าอย่างนี้มันก็ดีนะเพราะว่าเราใส่โน้ตบุ๊กไว้ข้างหลังถ้าเกิดว่าเราเปิดข้างหลังมันก็จะมีน้ำหนักของโน้ตบุ๊กขึ้นมาเป็นฝาเปิดเราก็อาจจะรู้สึกแบบนิดนึงแต่อันนี้คือไม่ต้องพะวงเพราะโน้ตบุ๊กอยู่ข้างล่างเอออันนี้ก็ไม่ได้มีของอะไรสำคัญถึงขนาดว่าเปิดไปแล้วจะฟาดแล้วจะพังอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ถ้าถามว่ามี
อืม
ความใกล้เคียงอาจจะมีรุ่นหนึ่งคือรุ่นซิปของแบรนด์ที่เรารู้จักที่มันเปิดอ้าออกมาได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าอันนั้นอะซิปตัวที่เปิดอ้าแบบเนี้ยกับซิปตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวกันซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบแต่อย่างผมก็จะรู้สึกชอบที่มันจะแยกซิปกันมากกว่าเพราะจะรู้สึกว่ามัน
อืม อืมอืมอืม
control อันนั้นอะเวลาเปิดบางทีมันแบบมันไหลไปเรื่อยเลยมันเป็นซิปคนละตัว
แต่อันนี้มันดูเป็นสัดส่วน
ใช่
อืม
แต่ถามว่าข้อด้อยมีไหมการที่เป็นแบบนี้มีอยู่ก็คือว่าตากล้องที่แบบว่าใช้กระเป๋าไปทำงาน outdoor อ่ะที่มันแบบเลอะๆการที่มันเปิดแบะหน้าเนี่ยมันทำให้ข้างหลังอ่ะมันเลอะ
อืม อ่า
มันก็มีข้อดีข้อเสียคือพอเปิดข้างหน้าใช่ไหมข้างหลังมันเลอะเนี่ยเวลามันคุณเอามาใส่เป้ทีอะหลังคุณก็อาจจะเลอะไปด้วยแต่ว่ามันก็ได้ข้อดีในการที่แบบว่าทุกอย่างมันดูง่ายแล้วก็ access ง่ายไปหมด
อืม งั้นอันนี้ก็อาจจะแก้ด้วยการเอาสายสะพายรองไว้เพราะว่าตัวสายของมันมันเป็นผ้าที่เช็ดได้
ใช่ประมาณนั้น
อาจจะหนุนหนุนขึ้นมานิดนึงเออ
แล้วก็พอเปิดมาเราก็จะพบว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราเห็นที่มันเวลาปิดออกมาเนี่ยมันมีช่องเยอะมากเลยนะนี่มีช่องใหญ่ๆแบบนี้นี่ใส่แมสก็ได้ใส่แบบ
อืมอืม อืม
power bank ก็ได้ นี่มีแบบว่า
อืม อืม
ไอ้นี่อะไรนะ
ฮุกฮุก
ฮุก
กุญแจ
แล้วตรงเนี้ยก็เป็นแม่เหล็กนะเนี่ยคือแบบเนี้ยบอะตรงนี้อ่ะมีช่องซิปอีกใส่
อ่า อ่า ใส่ของกระจุกกระจิก
ของใส่นี่คือแบบใช้จริงนะ
อืม
นี่ก็มีอีก
มีซิปอีก
เนี่ยคือแบบเยอะอ่ะมัน
มันเอา feature ของกระเป๋า backpack พวกที่เขาแบบเป็น backpacker อะจะมี feature อย่างเงี้ยเก็บของเป็นช่วงๆ
ใช่
เออเออดีนะเอามาใช้แบบนี้ก็ดีนะอืม
อันเนี้ยผมเลยบอกว่าเอ้ยคือสำหรับคนที่แบบว่ามีของจุกจิกเยอะๆอ่ะอันเนี้ย work
อืม
ถัดมาที่ตัวนี้ตรงเนี้ยด้านบนตรงนี้ดีกว่าเขาจะมีช่องเก็บซึ่งค่อนข้างเนี่ยมันเป็นยางยืดเงี้ยแล้วมันใหญ่แล้วมันเป็นตาข่ายหน่อยๆเนี่ยมันก็แบบเก็บของได้เยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัว
ยางยืดอ่า อ่า ตัวนี้
strap เขาก็จะมีแบบตัวนี้เป็นสายแบบ belt คาดเอวช่วยลดน้ำหนักไว้แล้วก็มีพวกสายที่เอาไว้คาดด้านหน้าเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งเรื่องสาย
อืม เขาจะมาในกระเป๋าเลยใช่ไหมไออันเนี้ย
ใช่เขา จะใส่ไว้
เออ
ในช่องอะไรแล้วก็ถัดไปอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาดีไซน์ให้มันสามารถเปิดจากด้านข้างแบบนี้ได้และก็เปิดจากด้านหน้าแบบนี้ได้หมายว่าเปิดด้านข้างแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
อืม เออ
เพราะว่านึกถึงกระเป๋าทั่วไปอ่ะเวลาที่เขาถ้าเปิดจากด้านข้างได้ใช่ไหมเวลโครมันก็ต้องอยู่ด้านนี้มันก็เลยจะเปิดจากด้านนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึง
อ่า เออ
ส่วนถ้าจะเปิดจากด้านนี้ได้เนื่องจากเวลโครมันต้องไปติดด้านข้างช่องข้างๆก็เลยต้องเล็กอันนี้เขาแก้ปัญหาด้วยกันงั้นทำเป็นแบบนี้มันเลย
ใช่ นี่อ่ะให้ดูฝั่งนี้อ่ะ
นี่
อ๋อเป็นตัวเกี่ยว
เหลือแค่นี้เลยเป็นตัวเกี่ยวเล็กๆเนี่ย
อ๋อนี่
แล้วก็เลือกที่จะเกี่ยวเข้าไปรูไหน
ตรงเนี้ยมันจะมีรู เป็นช่วงๆแล้วก็อันนี้เป็นตัวเกี่ยวคืออันนี้คือตัว
อันนี้เป็นเหมือนยางๆหน่อยนะ
divider
ใช่ใช่เป็นตัวแผ่นรอง
ที่มี ไอ้แท่งๆเนี่ย
เขาให้มา 2แผ่น
มันเป็นก้านๆนี้เลยนะเนี่ย
เขาให้มา2แผ่น
แล้วเราก็เสียบเข้าไปในรูไอ้ตรงรูนี้แหละมันก็ปรับระดับได้ใช่ไหมเราสามารถถอดตรงนี้เอามาใส่รูล่างได้อะ
ถอดเนี่ยถอดปรับไปได้แล้วแต่ขนาด
สมมติแบบ เอ้ย ขนาดของเราเล็กลงเราก็ใส่เข้าไปในนี้
หรือจริงๆจะถอดออกไปเลยก็ได้นะมันต้องใช้อันนี้นิดนึง
แต่ เออ
ดันเข้าไปนิดนึง
เอออ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
มันก็จะค่อนข้างแน่นนะแต่บอกก่อนนะตอนที่ใช้มา2อาทิตย์เนี่ย
เออ อืม
เวลาใช้โหดๆดึงเข้าดึงออกเยอะก็มีหลุดนะหลุดบ้างแต่ว่าไม่ได้เสียทรงคือมันก็จะอยู่ของมันอ่ะ
อืมอืม
มันก็อาจจะ ติดอยู่ข้างนึงอะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าที่ดึงต้องใช้พอเป็น R5 แล้วมันใหญ่ไงแล้วบางทีเวลาดึงเข้าดึงออกมันมีแบบ
เออ มันก็อาจจะมีบ้าง
ไปกระชากมันออกอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แต่ก้าวว่าดูดีนะเพราะว่าบางทีก็เบื่อเวลโคตรงที่มันขูดๆอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ดึงว้าแควกอันนี้ดูแบบดูเงียบๆทำไปเงียบๆ
ให้ดูก่อนอันนี้ผมลองจัดใส่ R5 พร้อมเลนส์ 24-240 แล้วก็ตัวนี้เป็น 35 1.8 โอเค
35 อืม
ก็เนี่ยสามารถใส่ได้สบายๆเลย
เอากล้องออก
เนี่ย หรือว่าไม่เอาไม่ใส่เลยก็ได้นะอยากถอดออกหมดเลยก็ได้
สมมุติถ้าถอดออก มันก็จะกลายเป็นกระเป๋าเป้ธรรมดา
ใช่
อุ้ยเวลโคนุ่ม
เนี่ยอันนี้ก็เอาออกได้เลย
เวลโคนุ่มเลย
ใช่เนี่ยถอดอันนี้ออกด้วยก็ได้เนี่ยก็เราก็แบบเป็นกระเป๋าแบบสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยพอเอาออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบะออกอย่างนี้เลย
แล้วก็ตรงนี้เราก็พับซ่อนไปก่อนก็ได้เนอะเนี่ยไม่ให้มันมาขูดของได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหม
ถอดออกไปเลยก็ได้ไงเนี่ยถ้าไม่ใช้อ่ะแต่ว่าถ้าอยากติดไว้กับกระเป๋าก็ได้
เหรอ เราก็เอามาซ่อนไว้ข้างหลัง เนี่ยอ๋อเราไม่ต้องพับลงสิอ่ะงั้นเราไว้ข้างหน้าอ่ะอย่างงี้
ใช่
อย่างงี้มันจะได้ไม่มาแบบขูดๆอุ้ยดีจังเลย
แล้วก็ อันนี้เป็นของใหม่นะไม่เคยเห็นในกระเป๋ารุ่นอื่นๆ
อ่ะอันนี้เราไม่ใช้ใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ไป
ใช่แล้ว ส่วน divider ตัวที่ให้มา2อันนี้ตัวนี้ก็สามารถแบะเป็น2ชั้นได้ เช่นเดียวกัน
เหล่าเต็ง
ใช่ประมาณอย่างนี้หรือจะแบบว่ากดลงไปทั้งอะไรเงี้ยคือแบบแล้วแต่ดีไซน์ของเราเลยเนี่ย จะประกบ
เขาทำลายๆเหมือนว่าเราก็สามารถที่จะปรับขนาดได้เนอะ
ใช่
เนี่ยแบบมันเป็นร่องๆไว้ให้เราพับ
ซึ่งการจะวางเนี่ยก็แล้วแต่เราอีกเราอาจจะแบบว่า ประกบตูดกันอย่างนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คืออยากจะใส่ไงก็ได้นี้ส่วนอันนี้จะดีไซน์แปลกนิดนึงเขา
ใส่สองเลน อันนี้เป็นตัวพื้นมันอยู่ที่พื้นอ่ะ
ไม่แล้วแต่เลยเราอยากจะใส่อย่างนี้ก็ได้ปึ๊บแล้วตรงนี้เดี๋ยวนี้พวกไอตัว DJI อ่ะมันจะเป็นอันเล็กๆใช่ไหมเขาก็จะให้ใส่อย่างเงี้ยหรือแบบอย่างเงี้ยก็ได้ปึ๊บมันก็จะกลายเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบเนี่ยอันนี้ก็ใส่พวก
อ๋อ อ๋อ ใครชอบแบบนี้ก็ทำ
แบต
ใครชอบนี้ก็ทำเป็นลิ้นอย่างเงี้ย
หรือใส่พวก ไมค์ก็ได้
แล้วแต่จัดอ่ะ
ใช่คืออันนี้ก็จะเป็นแบบแผ่นอเนกประสงค์อ่ะเพราะมันจะพับพับพับเป็นท่อนๆได้ก็เรียกว่า
แล้วก็น้ำหนักเบาไอ้ตัว divider นี้
เราไม่ใช่ฟองน้ำนะมันเป็นเหมือนแบบ EVA อ่ะเหมือนพวกแบบแผ่นยางอัด
กันกระแทกได้แหละ
ใช่
นุ่มเนื้อนุ่มด้วยไม่ได้หนา
ก็เรียกว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เลยตัวนี้ก็
นี่ถ้าเราไม่ทำเหล่าเต็งนะเราก็เอามาใส่เป็นใส่ของได้นะเนี่ย
ใช่
เสียบเมมไว้ก่อนอะไรก็ได้แผ่นๆ
เดี๋ยวให้ดูเรื่องสายนิดนึงสาย strap ที่เขาให้มาเนี่ยก็มีความใกล้
<laughs> อันนี้อันเล็กนี่
อันนี้อันเล็กเอาไว้ใส่อย่างนี้ตูดมีอย่างนี้
อ๋อตรงนี้มีรู
แล้วก็
มีฮุก
ใส่ฮุกเข้าไปอย่างเงี้ย
เอาไว้รัดของรัดเสื่อโยคะอย่างงี้
ใช่ แล้วก็เสียบข้างๆอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น X ไว้อย่างเงี้ยก็จะมีความคล้ายๆประมาณนี้เนี่ยก็อีกอันหนึ่งก็ลักษณะเนี้ยเราอาจจะเอาไว้เกี่ยวเสื่อโยคะเอาไว้แบบเวลาไปต่างประเทศแล้วแบบบางทีมีถุงช้อปปิ้งงอกออกมาแล้วไม่อยากจะถือก็เนี่ยมารัดไว้ตรงนี้ก็ได้
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
เวลาเราแบบใส่เป้
ใช่แล้วมันก็ปรับสายได้นะ ให้หย่อนให้คับแค่ไหน
ใช่ประมาณนี้ก็สามารถเนี่ยใส่
อืม
สรรพสิ่ง
เนี่ยแล้วเราก็
ได้
ปรับสาย
อือหือ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็คนที่คิดว่าเวลามันหนัก เราอยากจะมีที่ช่วยรัดเอว ก็จะมีตัวนี้ให้ ก็จะเป็น ตัวเหมือนเอาไว้คาดเอวนะ เป็น waist strap เขาก็จะมีลักษณะเดียวกันเลยเป็นเชือกอยู่หลังสายที่เอาไว้
สายสะพายหลังอะ
สะพายบ่าเนี่ย เราก็ใส่เข้าไป อีกด้านหนึ่ง เนี่ยแล้วตรงเนี้ยเอาไว้คาดเอวได้ ซึ่งตอนนี้เขาแบบใช้ของดูดีนะมันจะไม่ใช่ buckle นะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเนี่ย
เสียบดูดีเนอะ
เหมือนแบบต้องหา accessory ที่มันดูแบบไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม
มาให้ใช้เงี้ยมันก็จะแบบ
มันจะแบบเล็กๆดีอะกระทัดรัดไม่เกะกะ
ใช่ก็อันเนี้ยก็จะรัดเอวช่วยลด
รัดเอว
น้ำหนักเดินทาง
รัดเอวช่วยลดน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ช่วยลดน้ำหนักไหล่ไง
<laughs> กำลังจะคิดว่าอ๋อแล้วถ้าเรากำลังเข้าโหมดลดน้ำหนักอยู่อันนี้ก็ช่วยได้
อ๋อไม่ช่วยไม่ช่วยอันนั้นต้องกินให้น้อย
ไม่ช่วย โอเค
โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว
อืม ดีดี
รุ่นนี้เนี่ยชื่ออีกทีหนึ่งนะ PGYTECH OneGo ก็บอกข้อดีเอาแบบที่เป็นจุดเด่นจริงนะที่ใช้มาหนึ่งก็คือแบบมันช่องเยอะชอบการ access ไอตัวเข้าสู่ช่องกล้องได้ง่าย แล้วยังแบะได้อันนี้ไม่ค่อยหาเจอในรุ่นอื่น
อืม
ชอบความเนียบ
แล้วก็
ชอบแบบผิวสัมผัส
สายสะพายที่ใส่สะพายสบาย
ชอบใส่ ใช่ ส่วนที่ไม่ชอบก็มีเรื่องน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงและก็ที่ไม่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือที่มันล้ม
อืม มันตั้งไม่ได้
ส่วนเรื่องความละม้ายอันนี้แล้วแต่พิจารณาของแต่ละท่าน
แล้วแต่ใครถือไม่ถือ
ใช่แล้วแต่คนอันนี้เราบอกให้เห็นว่ามันมีจุดไหนที่เหมือนไม่เหมือนแตกต่างกันแค่ไหนโอเคก็ใครสนใจสามารถ
เข้ามาซื้อได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือถ้าใครถนัดแอป Shopee Lazada ก็เปิดแอปขึ้นมาพิมพ์ชื่อร้าน I Love to Go search ชื่อนี้ได้เลยเนาะ PGY Tech
PGYTECH หรือว่า Search One Go ก็ได้
One Go
ประมาณนั้นมันก็จะเป็นรุ่นนี้เพราะ PGYTECH Backpack มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ตัวนี้จะแบบสวยกว่า
ถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่ Line @ilovetogo หรือทักมาที่ Facebook Messenger ได้
ใช่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะโอเคครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย